สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูสุพนัทคุ้มโหมดหรือครูโอมนะครับ นักเรียนเคยไปท่องเที่ยวทะเล แล้วดำน้ำชมปะการังไหมครับ การดำน้ำนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ครับก็คือ แรงและความดันของของเหลวครับ ความดันของของเหลวคืออะไร ปัจจัยอะไรที่มีผลต่อความดันของของเหลวบ้าง นักเรียนทราบไหมครับว่าการดำน้ำมีทั้งแบบดำน้ำตื้นและการดำน้ำลึก ซึ่งผู้ที่สามารถดำน้ำลึกได้ต้องผ่านการฝึกฝนมาก่อนครับ ต้องทำตามข้อปฏิบัติและข้อควรระวัง ไม่เช่นนั้นอาจมีอันตรายถึงชีวิตได้ครับ ซึ่งอันตรายอย่างหนึ่งที่อาจเจอก็คือโรคน้ำหนีบ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อผู้ดำน้ำลอยตัวขึ้นสู่ผิวน้ำเร็วเกินไป จนมีอาการปวดข้อต่อและกล้ามเนื้อ สำหรับผู้ที่มีอาการรุนแรงอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ครับ โรคนี้เกี่ยวข้องกับความดันของของเหลวอย่างไร เราจะไปศึกษากันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเรามาตรวจสอบความรู้ก่อนนะครับ ครูมีคำถามนะครับ ของเหลวแต่ละชนิดมีความหนาแน่นคงที่ที่อุณหภูมิหนึ่งหนึ่ง ถามว่าข้อความนี้ถูกหรือผิดครับ คำตอบก็คือ ถูกต้องนะครับ ความหนาแน่นเป็นสมบัติหนึ่งของสาร ที่อุณหภูมิหนึ่งหนึ่งสารจะมีความหนาแน่นคงที่ครับ ความดันอากาศจะสูงขึ้นเมื่ออยู่ในบริเวณที่สูงขึ้น ข้อความนี้ถูกหรือผิดครับ คำตอบคือ ผิดนะครับ ที่ถูกต้องก็คือ ความดันอากาศจะต่ำลงครับเมื่ออยู่ในบริเวณที่สูงขึ้น ความดันคือแรงที่กระทำต่อพื้นที่หนึ่งหน่วย ข้อความนี้ถูกหรือผิดครับ คำตอบคือ ถูกต้องนะครับ ความดันคือแรงที่กระทำต่อพื้นที่หนึ่งหน่วย ยิ่งแรงมากความดันก็มาก และยิ่งพื้นที่ที่แรงกระทำน้อย ความดันก็จะมากครับ เวลาที่นักเรียนดื่มนมกล่องนะครับ เคยสังเกตไหมครับว่าตอนที่นักเรียนดูดจนหมดแล้ว จากนั้นดูดต่อไปเรื่อยๆ จะเกิดอะไรขึ้นครับ ใช่แล้วครับ กล่องนมจะยุบตัวทุกๆด้าน เนื่องจากเมื่อเราดูดต่อไปเรื่อยๆ อากาศในกล่องจะน้อยลง อากาศภายนอกจะพยายามเคลื่อนที่เข้ามาแทนที่ ทำให้มีแรงจากอากาศกระทำต่อกล่องนมในทุกทิศทุกทาง ลองคิดดูครับว่าการที่อนุภาคของของเหลวสามารถเคลื่อนที่ได้เช่นเดียวกับอากาศ ของเหลวจะมีแรงกระทำต่อวัตถุเหมือนอากาศหรือไม่อย่างไร เดี๋ยวเราไปดูจากกิจกรรมนี้กันครับ ถ้าครูสวมถุงพลาสติกลงไปบนมือโดยให้เลยข้อมือครูแบบนี้ครับ นักเรียนสังเกตลักษณะของถุงพลาสติกนะครับ จะเห็นว่าถุงพลาสติกมีลักษณะโป่งพองไม่แนบไปกับมือครูใช่ไหมครับ จากนั้นเดี๋ยวครูจะนำมือครูเนี่ยนะครับ จุ่มลงไปในน้ำครับ ให้นักเรียนสังเกตลักษณะของถุงพลาสติกนะครับ ครูจะจุ่มลงไปแล้วนะครับครูจุ่มลงไปถึงข้อมือครูเลยครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนสังเกตเห็นอะไร นักเรียนก็จะสังเกตเห็นได้ว่าถุงพลาสติกตอนนี้แนบกับมือครูเลยครับ แล้วนอกจากนี้ครูยังรู้สึกถึงแรงที่กดมือครูจากทุกทิศทุกทางเลยครับนักเรียนลองไปทำตามดูได้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรกันครับ เมื่อวัตถุอยู่ในของเหลว จะมีแรงที่ของเหลวกระทำต่อวัตถุในทุกทิศทุกทาง ลูกศรในภาพนะครับ จะแสดงแรงที่กระทำต่อวัตถุครับ สังเกตทิศทางของแรงนะครับ แรงนี้จะกระทำต่อวัตถุโดยมีทิศทางตั้งฉากกับผิววัตถุครับ ซึ่งกระทำต่อผิวทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านข้าง ด้านบน หรือด้านล่างครับ ดังนั้นความดันของของเหลว จึงมีความสัมพันธ์กับความลึก หรือระยะจากผิวของของเหลว ถึงตำแหน่งที่สังเกตครับ จากภาพ ความยาวลูกศรนะครับ จะแสดงขนาดของแรงที่ของเหลวกระทำต่อวัตถุ ซึ่งจะเห็นได้ว่าบริเวณที่ตื้นกว่านะครับ แรงจะมีขนาดน้อยกว่าบริเวณที่ลึกกว่าครับ ซึ่งแรงที่เพิ่มขึ้นมานี้ ก็เนื่องมาจากน้ำหนักของของเหลวที่อยู่ด้านบนมากขึ้นครับ ดังนั้นเมื่อระดับความลึกมากขึ้น ความดันของของเหลวก็มากขึ้นครับ ซึ่งที่ระดับความลึกเดียวกัน ความดันของของเหลวจะเท่ากันครับ เวลาที่เราขึ้นลิฟต์ไปบนตึกที่สูงมากๆ หรือเวลาที่เราขึ้นไปบนภูเขาสูง เราจะรู้สึกหูอื้อ เนื่องจากความดันอากาศลดลงใช่ไหมครับ หรือในทางตรงกันข้าม ถ้าเราลงไปยังหุบเหวที่ลึกมากๆ เราก็จะหูอื้อ เนื่องจากความดันอากาศที่มากขึ้นครับ ความดันอากาศนี้จะเปลี่ยนแปลงตามระดับความสูงครับ ซึ่งระดับความสูงนี้เราจะวัดเทียบกับระดับน้ำทะเลเป็นระดับอ้างอิงครับ เอ แล้วความดันของของเหลวจะเปลี่ยนแปลงเหมือนกับความดันอากาศหรือไม่ จะเปลี่ยนแปลงเนื่องจากปัจจัยใดบ้าง เราจะไปทดลองกันครับ ถ้าเราจะวัดความดันของของเหลว ปกติเราจะใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าแมนโนมิเตอร์ครับ แต่สำหรับวันนี้เราจะใช้อุปกรณ์ที่เราทำขึ้นเองครับ ก็คือเจ้าสิ่งนี้ ซึ่งทำยังไงบ้างครับ มาดูอุปกรณ์กันเลยครับ อันแรกก็คือมีลูกแก้ว มีลูกโป่ง มีจุกยางที่เจาะรูครับ มีหลอดแก้วนำแก๊ส แล้วก็มีน้ำสีครับ ซึ่งวิธีทำนะครับก็คือเราจะเอาลูกแก้วเนี่ยใส่ลงไปในลูกโป่งครับ แล้วก็ไปสวมจุกยาง แล้วก็นำหลอดแก้วน้ำแก๊สเสียบลงไปครับ แล้วก็สุดท้ายใส่น้ำสีลงไปในหลอดแก้วน้ำแก๊ส ก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ ซึ่งอุปกรณ์นี้นะครับ ถ้ามีแรงกระทำต่อตัวลูกโป่งแบบนี้ ก็จะเห็นว่าระดับน้ำสีในหลอดแก้วน้ำแก๊สเปลี่ยนแปลงไปครับ โดยถ้าออกแรงกระทำมาก ระดับน้ำสีก็จะขึ้นมาสูงขึ้นมากครับ ซึ่งเราจะเอาหลักการนี้นะครับ ไปวัดความดันของของเหลวครับ ตัวอย่างเช่นแบบนี้ ครูมีภาชนะบรรจุน้ำครับ ครูจะนำอุปกรณ์ของเราจุ่มลงไปในน้ำครับ โดยก่อนจุ่มนะครับ ครูจะมาร์กตำแหน่งของระดับน้ำสีในหลอดแก้วครับ ด้วยเทปกาวแบบนี้ อันนี้คือตำแหน่งก่อนจุ่มนะครับ เรามาดูกัน นักเรียนสังเกตเห็นอะไรครับ ระดับน้ำสีสูงขึ้นมาครับ แสดงว่าอะไรเอ่ย แสดงว่ามีแรงกระทำจากของเหลวกระทำต่อตัวลูกโป่งครับ ดังนั้นอุปกรณ์ของเราสามารถวัดความดันของของเหลวได้ครับ ต่อไปนักเรียนก็ลองพิจารณาดูครับว่าปัจจัยอะไรบ้างที่มีผลต่อความดันของของเหลวครับ จากนั้นก็ให้นักเรียนลองตั้งสมมติฐาน แล้วก็ลองออกแบบการทดลอง โดยใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่รอบตัวครับ เพื่อตรวจสอบสมมติฐานนั้นครับ ครูเองก็ตั้งสมมติฐานไว้ครับ มาดูสมมติฐานแรกก็คือ ระดับความลึกมีผลต่อความดันของของเหลวครับ ยิ่งความลึกมาก ความดันของเหลวก็จะยิ่งมากครับเรามาดูว่าครูจะตรวจสอบสมมติฐานยังไงครับ วิธีของครูก็คือ ครูจะจุ่มเจ้าอุปกรณ์ของเราเนี่ยนะครับ ลงไปในน้ำที่ระดับความลึกแตกต่างกันครับ เริ่มที่ระดับแรกนะครับ ครูจุ่มลงมาเท่านี้ ครูจะใช้เทปกาวแปะที่ระดับน้ำนะครับ ระดับน้ำสี โอเค มาดูระดับความลึกที่สองครับ ลึกลงมาอีกนิดนึง เหมือนเดิมครับ ครูจะแปะเทปกาวที่ระดับน้ำสี มาดูที่ระดับความลึกที่สามครับ จะเห็นได้ว่าที่ความลึกมากขึ้น ความดันของเหลวก็มากขึ้นด้วยครับ สังเกตจากระดับของของเหลวในหลอดแก้วนำแก๊สครับ มาดูสมมติฐานที่สองครับ ก็คือ ความหนาแน่นของของเหลวมีผลต่อความดันของของเหลวครับ โดยความหนาแน่นของของเหลวยิ่งมาก ความดันของของเหลวก็จะมากครับ ซึ่งวิธีการตรวจสอบสมมติฐานของครูก็คือ ครูจะจุ่มอุปกรณ์วัดความดันของของเหลวลงไปในของเหลวที่มีความหนาแน่นต่างกันครับ ในที่นี้ก็คือเป็นน้ำกับน้ำมัน ซึ่งน้ำจะมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำมันครับ แล้วก็ในการจุ่มลงไปในแต่ละครั้ง ครูจะจุ่มลงไปที่ความลึกเท่ากันด้วยครับ ถ้าเข้าใจแล้วก็ไปดูผลกันเลยครับ จะเห็นได้ว่าของเหลวต่างชนิดกัน ซึ่งมีความหนาแน่นต่างกัน ความดันของของเหลวก็จะต่างกันด้วยครับ สังเกตจากระดับของของเหลวในหลอดแก้วนำแก๊สครับ เนื่องจากที่ระดับความลึกเดียวกัน ของเหลวที่มีความหนาแน่นมากกว่า จะมีแรงกระทำต่อวัตถุที่อยู่ในของเหลวนั้นมากกว่าครับ เพราะในปริมาตรที่เท่ากัน ของเหลวที่มีความหนาแน่นมากกว่า จะมีมวลมากกว่า น้ำหนักของของเหลวที่อยู่ด้านบนจึงมากกว่าครับ ดังนั้น ความดันของของเหลวจึงขึ้นกับความหนาแน่นของของเหลวครับ ของเหลวที่มีความหนาแน่นมาก ก็จะมีความดันของของเหลวมาก เมื่อพิจารณาที่ระดับความลึกเดียวกันครับ เราลองมาตอบคำถามกันนะครับ นักเรียนคิดว่าที่ระดับความลึกเดียวกัน น้ำทะเลกับน้ำในแม่น้ำจะมีความดันเหมือนหรือต่างกันอย่างไรครับ คำตอบก็คือมีความดันต่างกันครับ เนื่องจากน้ำทะเลกับน้ำในแม่น้ำมีความหนาแน่นต่างกัน โดยน้ำทะเลเนี่ยครับจะมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำในแม่น้ำ ดังนั้นน้ำทะเลจึงมีความดันมากกว่าน้ำในแม่น้ำที่ระดับความลึกเดียวกันครับ ความรู้เรื่องความดันของของเหลวสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยครับ ซึ่งจะมีอะไรบ้าง เราจะไปดูกันครับ นักเรียนเคยเห็นหอส่งน้ำหรือแท้งน้ำที่อยู่บนตึกสูงไหมครับ ที่เราต้องเก็บน้ำไว้บนที่สูง ก็เพื่อให้น้ำในท่อส่งน้ำที่อยู่ด้านล่างมีความดันมากครับ ซึ่งจะช่วยในการส่งน้ำไปยังที่ไกลๆได้ครับ ดังนั้นอาคารสูง ห้า ชั้น ที่ติดตั้งแท้งน้ำประปาอยู่บนดาดฟ้า เมื่อปล่อยน้ำลงมาตามท่อไปยังชั้นต่างๆ นักเรียนคิดว่าน้ำที่ไหลจากก๊อกน้ำชั้นใดจะแรงที่สุดครับคำตอบก็คือ น้ำที่ไหลจากก๊อกน้ำชั้นหนึ่งจะแรงที่สุด เนื่องจากน้ำในท่อชั้นล่างจะมีความดันมากที่สุดครับ เพราะว่าน้ำที่ท่อชั้นล่างจะมีความลึกจากผิวน้ำมากที่สุด ซึ่งผิวน้ำนี้นะครับ วัดจากผิวน้ำในแท้งน้ำที่อยู่บนดาดฟ้าครับ ในการออกแบบเขื่อนก็จะใช้ความรู้เรื่องความดันของของเหลวครับ ให้นักเรียนลองสังเกตที่ผนังเขื่อนนะครับ จะเห็นว่ามีความลาดเอียง โดยบริเวณฐานเขื่อนจะมีขนาดใหญ่และหนากว่าสันเขื่อน เพื่อรองรับแรงมหาศาลจากน้ำ เนื่องจากน้ำที่ระดับความลึกมากจะมีความดันมากครับ ดังนั้นถ้าฐานเขื่อนไม่แข็งแรงพอ ก็จะทำให้เกิดความเสียหายได้ครับ ยังจำโรคน้ำหนีบที่ครูพูดถึงในตอนต้นได้ไหมครับ โรคนี้เกิดขึ้นเมื่อนักดำน้ำ ดำน้ำลึกมากกว่า สามสิบ ฟุต ความดันที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากความลึก จะทำให้แก๊สไนโตรเจนละลายในเลือดและส่วนต่างๆของร่างกายมากกว่าปกติ ขณะที่นักดำน้ำกำลังขึ้นสู่ผิวน้ำ ร่างกายต้องขับแก๊สไนโตรเจนที่ละลายอยู่ออกไป ถ้าหากขึ้นสู่ผิวน้ำเร็วเกินไป ร่างกายจะขับแก๊สไนโตรเจนออกไม่ทัน ทำให้เมื่อถึงระดับน้ำตื้น ความดันลดลง แก๊สไนโตรเจนจะรวมตัวกลายสภาพเป็นฟองแก๊สในกล้ามเนื้อหรือข้อต่อ จะส่งผลให้เกิดอาการเจ็บปวด และเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ครับ วัตถุที่มีพื้นที่ผิวแตกต่างกัน ก็จะได้รับแรงจากของเหลวมากน้อยแตกต่างกันไปครับ ซึ่งแรงที่ของเหลวกระทำต่อวัตถุเป็นปริมาณเวกเตอร์ แต่ถ้าเราพิจารณาขนาดของแรงที่ของเหลวกระทำต่อพื้นที่หนึ่งหน่วย จะเรียกปริมาณนี้ว่า ความดันของของเหลวครับ ซึ่งความดันของของเหลวเป็นปริมาณสเกลาร์ครับ วันนี้เราเรียนรู้อะไรกันบ้างครับ เรารู้ว่าเมื่อวัตถุอยู่ในของเหลว จะมีแรงที่ของเหลวกระทำต่อวัตถุครับ โดยแรงต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่เรียกว่าความดันครับ ซึ่งความดันของของเหลวจะมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับระดับความลึกจากผิวของของเหลวครับ ยิ่งระดับความลึกมาก ก็จะยิ่งความดันมาก แล้วก็ยังขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของของเหลวด้วยครับ ยิ่งความหนาแน่นของของเหลวมาก ความดันก็ยิ่งมากครับ วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับแรงและความดันของของเหลวกันไปแล้ว สำหรับในตอนหน้านะครับ เราจะดูกันว่าแรงที่ของเหลวกระทำต่อวัตถุจะส่งผลต่อวัตถุอย่างไรบ้างครับ สำหรับวันนี้ครูต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ